สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะวันนี้นะคะ ค่ะคุณแม่ถ่ายทำคลิปไปแล้วคลิปหนึ่ง500กับ800ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ เป็นราคาไหมเก่าเก็บค่ะกับ ไหมคัดเกรดนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะหยิบยกขึ้นเลยค่ะ ผืนนี้ไม่ได้ติดเบอร์นะคะเพราะว่ามันเป็นผ้าใหม่ค่ะ มันจะจำง่ายค่ะ ค่ะเป็นผ้าใหม่เลยนะคะเก่าเก็บโบราณค่ะแต่ยังไม่ได้ใช้งานเลยค่ะเป็นผ้าใหม่เลยค่ะ ปกติอยู่ในท้องตลาดจะอยู่ที่1,600 1,700นะคะ คุณยาย สวยค่ะ 1,100 บาทค่ะ 1,100 บาทนะคะความยาวมาตรฐาน2 เมตรนะคะผ้าไม่มีตำหนินะคะ ผ้าใหม่เลยนะคะเก่าเก็บโบราณค่ะ ค่ะ 1,100 บาทค่ะ เป็นผ้าใหม่นะคะ ผ้าใหม่ของคุณยายค่ะคุณยาย ถึงเป็นผ้าใหม่คุณยายก็จะไม่ไปอัพนะคะคุณยายก็ตรงไปตรงมาค่ะ เป็นผ้าใหม่สีน้ำทะเลค่ะฟ้าน้ำทะเลสวยค่ะ ลายประตูโขงค่ะ เป็นของใหม่นะคะ 1,100 บาทค่ะ ค่ะ เป็นลายประตูโขงเนาะ คุณยายพูดผิดไปไหม ไม่ใช่ค่ะลายสับปะรดค่ะ คุณยายมองไม่ชัดค่ะเป็นลายสับปะรดค่ะ สวยค่ะสวยงามมากค่ะ 1,100 บาทค่ะ เป็นผ้าใหม่นะคะ ผืนนี้ก็เป็นผ้าใหม่ค่ะ แต่คุณยาย ผืนนี้อยู่ในที่990 บาทนะคะ ค่ะผืนนี้ค่ะ นี่ค่ะมันเป็นสีฟ้าครามแบบนี้ค่ะ ค่ะสีฟ้าคราม แต่ว่า นี่ค่ะเป็นผ้าใหม่เลยนะคะยังไม่ได้ใช้งานค่ะผ้าใหม่สีฟ้าคราม นี่ค่ะคุณยายคนแก่ทำค่ะดูเอานะคะ นี่กับ เวลามันจะอยู่ที่ใกล้ๆตะเข็บเย็บนะคะ เวลาเราเป็นผ้านุ่งเราป้ายพับไปพวกนี้มันก็หายค่ะ ตัวที่คุณยาย ชี้ให้ดูนั่นแหละค่ะนี่มันก็หายมันก็อยู่ที่ลายเดียวกันแบบนี้ค่ะ 990 บาทนะคะเป็นฟ้าครามค่ะ นี่ค่ะแกทอแก แกทอไม่เป็นทอมาผ้าไหมไม่เป็นแกก็มาเข้าค่ะเข้าทอ ท่านก็ มันก็เสียภาพไปเลยแหละค่ะผืนหนึ่งค่ะมันก็ ค่ะแกทอไม่เป็นค่ะมันจะอยู่ที่ด้านในค่ะพับเข้าไปก็หายนะคะ หรือจะหนีบออกตัดออกก็ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นผ้าผืนใหญ่อยู่ค่ะ หนีบออกตัดออกตัวนี้ก็ขยับเข้ามาต่อกันก็ได้นะคะ ทำได้ค่ะช่างเขาทำให้ได้ค่ะ ราคา990 บาทค่ะมันเป็นผ้าไหมสีฟ้าค่ะ ค่ะ สีฟ้าครามค่ะสีครามค่ะ ครามก็ใช่เหมือนเทามุกก็ใช่ค่ะ นี่ค่ะลายค่ะกุหลาบพันปีค่ะสวยค่ะ แต่ท่านก็ทำผิดไปแล้วมันก็ผิดพลาดไปมันก็เลยเสียผ้าค่ะเสียราคาไปเลยค่ะ เป็นกุหลาบพันปีค่ะ1,990 บาทค่ะ ค่ะสวยนะคะ ค่ะผ้าใหม่สภาพดีค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ผ้าใหม่สภาพยังดีอยู่นะคะยังไม่ได้ใช้งานเก่าเก็บโบราณนั่นแหละค่ะ ค่ะผืนนี้ 1,100 บาทค่ะ เก่าเก็บโบราณนะคะสวยค่ะเป็นงานเก่าเก็บโบราณค่ะเป็นผ้าใหม่ค่ะ เป็นของใหม่ยายก็บอกว่าของใหม่เนาะยังไม่ได้ใช้งานก็บอกกันไปว่ายังไม่ได้ใช้งานค่ะ 1,100 บาทค่ะ ค่ะ 1,100 บาทค่ะ ค่ะยังไม่ได้ใช้งานเป็นผ้าใหม่ค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เกรดดีมากค่ะ 1,100 บาทค่ะ ผ้าดีสภาพผ้าใหม่เลยค่ะ ราคาในท้องตลาดอยู่ที่ 1,800 นะคะ 1,100 บาทค่ะคนไหนตาหูไวตาไวได้ก่อนนะคะ ค่ะ 1,100 บาทค่ะสวยค่ะ ค่ะเป็นผ้าใหม่ค่ะเก่าเก็บโบราณยังไม่ได้ใช้งานค่ะผ้าพวกนี้ค่ะ 1,100 บาทค่ะเป็นเก่าเก็บโบราณนะคะ ค่ะ 1,100 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเลยนะคะ เก่าเก็บโบราณค่ะ ผ้ายังไม่ได้ใช้งาน 1,100 บาทค่ะ คุณยายบวกนิดเดียวค่ะ 1,100 บวก100เดียวค่ะ 1,100 บาทค่ะ ผืนนี้เก่าเก็บโบราณโทษนะคะคุณยายขอพูดผิดค่ะ เป็นไหมคัดเกรดค่ะ900 บาทค่ะหมายเลข 10นะคะ เป็นผ้าคัดเกรดค่ะพวกนี้ผ้าคัดเกรดค่ะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วค่ะผืนนี้ค่ะ เพราะว่าคนแก่ท่านจะอัดผ้ากาวนุ่งท่านบอกว่ามันจะไม่ได้นุ่งซ้อนหลายผืนค่ะ เพราะว่าเป็นไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองต้นตำรับไหมมือสองแก้วเก่าตำรับไหมมือสองนะคะ900 บาทค่ะผืนนี้นะคะ หมายเลข10นะคะ900 บาทค่ะ ค่ะ900 บาท หมายเลข6ค่ะผืนนี้ก็900 บาทนะคะ900 บาทค่ะ หมายเลข6ค่ะ กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยนะคะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ขอขอบพระคุณท่านมากที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะอย่าเพิ่งเบื่อคุณยายนะคะ อย่าเพิ่งหมุนคลื่นออกจากคุณยายนะคะคุณยายมีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยอยู่ประจำนะคะ ค่ะ ค่ะคลิปนี้ยังไม่ประทับใจก็รอคลิปหน้าก็ได้ค่ะคุณยายมีของสวยงามอยู่ตลอดนะคะ ราคา900 บาทค่ะ หมายเลข3ค่ะมีน้ำหนักสวยมากค่ะ900 บาทค่ะ หมายเลข3นะคะ ค่ะเป็นลายค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะเรียกว่าลายโบราณเลยค่ะคัดเกรดนะคะผ้าคัดเกรดเขาเรียกว่าลายโฮนเปราะ ค่ะเป็นผ้าโบราณค่ะ ค่ะสวยค่ะ900 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะโดดเด่นทุกผืนค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนคำว่าผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยกับงามคุณยายค่ะ ค่ะสวยทุกผืนนะคะ หมายเลข3ค่ะ ค่ะสวยค่ะ ราคา900 บาทคัดเกรดนะคะผ้าคัดเกรดค่ะ มีน้ำหนักมากค่ะตัวนี้ยังมีน้ำหนักอยู่นะคะใช้แค่ไม่กี่ครั้ง 2-3 ครั้งค่ะ ผ้าคัดเกรดค่ะคลิปนี้เป็นผ้าคัดเกรดกับผ้าเก่าเก็บโบราณค่ะ หมายเลข14ค่ะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนทอแบบโบราณอยู่นะคะคนแก่คนเฒ่าค่ะ ค่ะแบบม้วนริมพันริมอยู่ค่ะ หมายเลข14ก็สวยนะคะ ค่ะตัวนี้คัดเกรดค่ะ900 บาทจะอยู่ที่คัดเกรดแล้วก็ จะอยู่ที่คลิปเดียวกันกับเก่าเก็บโบราณค่ะหมายเลข14ก็สวยนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายได้นะคะ ค่ะ คัดเกรดค่ะ900 บาทค่ะ ค่ะผ้าคัดเกรดค่ะ900 บาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองต้นตำรับไหมมือสองค่ะหมายเลข4ค่ะ ค่ะเป็นผ้าคัดเกรดค่ะสวยค่ะ ผ้าคัดเกรดจะเต็ม2 เม็ดนะคะมาตรฐานค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะมีน้ำหนักค่ะสวยค่ะ ค่ะผ้าคัดเกรดค่ะ หมายเลข4นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ สวยงามมากค่ะหมายเลข18ก็สวยนะคะเป็นผ้าคัดเกรดค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองต้นตำรับไหมมือสองแก้วเก่าไหมมือสองนะคะวันนี้มีแต่ผ้าสวยๆค่ะ ค่ะคัดเกรดค่ะสวยงามมากค่ะ900 บาทค่ะคัดเกรด900 บาทนะคะหมายเลข18ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ค่ะ คัดเกรดโบราณค่ะคัดเกรดสวยค่ะ หมายเลข13ก็สวยค่ะคัดเกรดโบราณค่ะ เจ้าเก่าลายดอกมะเขือค่ะสวยค่ะลายดอกมะเขือก็เป็นยอดฮิตติดอันดับค่ะ ค่ะเป็นผ้าคัดเกรด900 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ โดดเด่นทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองต้นตำรับไหมมือสองแก้วเก่าค่ะ ค่ะ คุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณยายตลอดนะคะที่ให้กำลังใจคุณยายคุณยายขอขอบพระคุณท่านมากค่ะ ผ้าคัดเกรดนะคะหมายเลข13นะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ คุณยายน้อมรับตอบลูกค้าไทม์ไลน์ทุกท่านนะคะค่ะ add ไลน์เข้าหาคุณยาย ID ไลน์ของคุณยายเป็นเบอร์โทรของคุณยายนะคะ คือ ID ไลน์ของคุณยายเป็นเบอร์โทรค่ะ ค่ะคัดเกรด900 บาทค่ะ ค่ะพื้นนี้ก็ เป็นโฮนนะคะโฮนคัดเกรดนะคะสวยค่ะ ค่ะเป็นผ้าโฮนค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะหมายเลข7นะคะเป็นผ้าโฮนค่ะสวยค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายได้นะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ค่ะเป็นผ้าโฮนนะคะคัดเกรดไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ทักคุณยายได้ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นไหมโฮนนะคะเป็นหมี่โฮนคัดเกรดค่ะ สวยงามค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ เป็นหมี่โฮนค่ะ หมายเลข7ค่ะ หมายเลข8สวยค่ะทางด่วนสวยงามมากค่ะเนื้อผ้าสภาพดีนะคะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะราคา900 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนแอดไลน์เข้าหาคุณยายแล้วก็ทักคุณยายมาค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะส่งภาพให้ดูทำลายอีกครั้งหนึ่งค่ะ บางทีภาพไม่ชัดเจนคุณยายปรับแสงสีเสียงไม่ค่อยเป็นนะคะคุณยายจบปริญญาป.4 ค่ะคุณยายก็ทำได้ เท่ากับปริญญาป.4 นั่นแหละค่ะ ค่ะสวยค่ะ สวยงามมากค่ะ900 บาทค่ะ ผืนนี้ก็สวยค่ะมีแต่ผืนสวยๆค่ะวันนี้ค่ะ หมายเลข18ค่ะ ค่ะ900 บาทค่ะหมายเลข18นะคะสีเปลือกมังคุดค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายได้ค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหม มือสองนะคะต้นตำรับค่ะลายจี้เพชรค่ะสวยงามมากค่ะ สภาพใหม่นะคะสภาพดีมากค่ะราคา900 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนค่ะลายจี้เพชรนี่ก็สวยนะคะเป็นผ้าคัดเกรดค่ะผ้าคัดเกรดนี่สวยค่ะสวยงามมากค่ะ ราคา900 บาทค่ะ ค่ะอย่าเพิ่งเบื่อคุณยายนะคะคุณยายมีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยอยู่เรื่อยประจำนะคะ ถ้ายังไม่ได้ประทับใจคลิปนี้ก็มีคลิปหน้าอยู่นะคะ ค่ะรอคลิปหน้าค่ะ ดูไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าคุณยายมีของสวยงามอยู่เรื่อยมาประจำฝากประจำอยู่ประจำนะคะ ค่ะหมุนไปหมุนกันมาถัดเปลี่ยนกันไปกันมากับหลุดจำนำค่ะ ค่ะหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปค่ะ900 บาทค่ะ ขายที่เพชร ค่ะขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพี่น้องชาวไทย ปราศจากโรคโควิดทุกท่านค่ะ